สวัสดีครับผมเอก AEK นะครับวันเนี้ย ผมเนี่ยจะขึ้นไปสำรวจมีบ้านหลังหนึ่งนะแดงเนี่ย น้องแดงเนี่ยได้บอกกับผมว่า มันเหมือนจะมีผีเปรตนะที่น้องแดงเนี่ยเคยมาเจอไว้เนี่ยเมื่อหลายเดือนก่อนนะ ก็แดงเนี่ยบอกผมแล้วว่าให้ผมเนี่ยลองขึ้นมาสำรวจดูนะเผื่อจะเจอนะแต่ก็แดงบอกให้ระวังตัวด้วยนะ ก็แดงบอกถ้าเจอก็อย่าเข้าใกล้มันมากนะเพราะผมเนี่ยยังไม่เคยเจอมันนะไม่รู้ว่าฤทธิ์เดชเป็นยังไงนะ ก็แค่จะลองดูว่า ถ้าเจอแล้วเนี่ยทำไมผมก็เตรียมอาวุธมาด้วยนะ มีมีดแล้วก็อาวุธนี้นะพี่ FC นะ หนังสติ๊กนะ ก็ต้องเตรียมไว้เรียบร้อยนะพี่ FC เพราะว่า มาก็วันนี้น้องต้นกล้าก็มาด้วยนะ
สวัสดีครับ
นี่วันนี้ก็มากับน้องต้นกล้าแล้วนะพี่ FC นะนี่น้องต้นกล้าก็ได้หยุดเรียนนะ โอเคครับพี่ FC ก็ผมเนี่ยกับน้องต้นกล้าเนี่ยจะลองเดินเข้าไปดูนะตอนนี้ก็มาเนี่ยใกล้ถึงแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะก็ไปสำรวจดู <coughs> เพราะว่าแดงเนี่ยลองบอกให้ผมลองมาดูว่านะถ้าเจอก็ พยายามอย่าเข้าใกล้มันนะพี่ FC นะก็ผมก็เลยต้องเอาหนังสติ๊กมาด้วยนะ โอเคไปก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เราด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับไปไปก็นี่นะพี่ FC นะ ผมเนี่ยมาถึงบ้านหลังแรกแล้วนะที่ น้องแดงเนี่ยได้บอกผมนะบ้านหลังนี้นะ น่าจะเป็นบ้านหลังนี้แหละ ผมเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะเพราะครั้งแรกเลยนะที่ผมเนี่ยมาที่นี่นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า แดงเนี่ยเรียกว่าเปรตนะ พอตอนคืนเนี่ย มันน่าจะเป็นเปรตนะแต่ว่าตอนกลางวันเนี่ยแดงบอกว่ามันไม่ ได้ร้ายแรงมันไม่ได้น่ากลัวแบบตอนกลางคืนนะตอนคืนเนี่ยเหมือนจะมี ตัวมันใหญ่นะเห็นที่แดงเนี่ยได้บอกผมว่าตอนคืนเนี่ยตัวมันใหญ่มากเลยนะ เขาเหมือนน่าจะเป็นคำว่าพวกผีเปรตเนี่ยแหละนะที่แบบ พวก ทำบาปเยอะนะพวกเนี้ย บ้านหลังนี้นะ น่าจะเป็นหลังนู้นนะพี่ซีนะ อีกหลังหนึ่งที่แดงบอกผมเนี่ย นี่นะ อยู่หลังคาหลังนั้นนะ น้องต้นกล้ากลัวไหม กลัวไหมไม่กลัว โอ้น้องต้นกล้านี่ยังไม่กลัวเลยนะ ก็นี่นะ น่าจะล้างมานานแล้วนะ ผมเนี่ยก็ครั้งแรกที่มาสำรวจที่นี่นะ ก็นี่นะวิธีการ ทำของเขาเนี่ย หลังนู้นน่าจะล้างนะแต่ว่าผมเนี่ยมาแล้วเนี่ยก็จะไปสำรวจนะ ไหนก็มาแล้วผมก็จะลงไปดูนะ ผมจะอยู่ใกล้พี่นะ ที่เนี่ยล้างมากเลยนะดูนะดูจากป่าจากเขาแล้วเนี่ย น่าจะไม่มีใครมาแบบ นานมากละ เพราะแดงบอกว่าแดงก็ไม่ได้ มาดูมันเนี่ย นานมากแล้วนะ น่าจะเรียกว่าผีเปรตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ผมเนี่ยจะไปพิสูจน์ด้วยตัวเองนะเห็นว่าแดงบอกว่าเป็นผีเปรตนะแต่วันนี้ผมมาตอนกลางวันนะ ก็ลมแรงมากเลยนะพี่สิ เฮ้ยต้นกล้านี้ ระหว่างผมเดินเข้ามาเนี่ยลมแรงมากเลยนะ เดินใกล้ๆพี่ต้นกล้า ถือสติ๊กไว้นะ
โอเค
เหมือนผมได้กลิ่นอะไรก็ไม่รู้นะ กลิ่นเนี่ย แรงมากเลย ไปต้นกล้า นี่ ดูลมดิพี่สิลมแรงมากเลยนะ ฝั่งด้านนู้นน่ะน่าจะมีบ้านคนนะพี่ตีนะ หรือว่าได้ยินเสียงไก่ป่าก็ไม่แน่ใจนะฝั่งนู้นน่ะ นะได้ยินไหมครับ มันจะเป็นเสียงไก่ป่านะ ทำไมก็มีบ้านคนอยู่ฝั่งด้านนู้นนะ เพราะผมได้ยินเสียงเนี่ยไก่เนี่ยขันหลายรอบละ ถ้ามีเนี่ยผมน่าจะลองไปสำรวจดูไหม เพราะว่า จะได้ถามว่าที่เนี่ยมีอะไรหรือเปล่านะ เพราะผมถามแดงไปแล้วว่า มีอะไรหรือเปล่าแดงก็บอกว่าให้ผมลองมาสำรวจดูเองนะ มันจะได้ตื่นเต้นมากกว่านะ ผมจะเดินเข้าไป สำรวจในบ้านดีกว่า มันก็เดินใกล้พี่ นี่ บ้านในหลังใหญ่มากเลยนะ โอเคไปต้นกล้าไปขึ้น ข้างบ้านนะไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่านะ แต่ว่าดูดิ ก่อนคนที่เคยอยู่ที่เนี่ยน่าจะเป็นแบบบ้านหลังนี้นะที่แดงเนี่ยบอกว่า มีแบบหญิงสาวเนี่ยตายท้องกลมนะต้นข้าวนี่ เนี่ยเล็กกับแดงเนี่ยได้บอกว่าบ้านหลังนี้แหละที่แบบมี หญิงสาวเนี่ยตายท้องกลมนะ เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไม่รู้นะ ถ้าถือจับมือไว้ ดูดิ ผมเนี่ยก็ไม่รู้นะว่ามันอยู่ตรงไหนนะแต่ว่าแดงบอกว่า น่าจะอยู่บ้านหลังนี้เลยนะ เพราะผมสำรวจบ้านหลังเมื่อกี้แล้วเนี่ยเหมือนจะไม่มีแบบ ร่องรอยเฮ้ยต้นกล้ามานี้ เดี๋ยวจะลองเดินเข้าไปดูด้านในดีกว่า
เราขึ้นไปด้วย
ผมว่าเนี่ยไม้กระดานเนี่ยน่าจะมี ร่องรอยของการอยู่ด้านในนะ มันเหมือนจะเป็นประตูนะพี่ตีนะ เจ้านี้ ประตูเนี่ยปิดไว้อยู่นะ มันล็อกไว้ ก็ไม่เจอเลยนะก็ด้านล่างเนี่ย ต้องลงผมเนี่ยจะลองลงไปสำรวจด้านล่างดีกว่า ก็เนี่ยจะหาทางลงน่าจะเดินอ้อมทางบ้านด้านนู้นนะ ผมเนี่ยไปต้นกล้าเราจะหาลงไปดูด้านล่างดีกว่าต้นกล้าเคยมาที่นี่ไหม เคยมาไหมไม่เคยมาหรอ ต้นกล้าก็บอกว่าไม่เคยมานะ ครั้งต้นกล้าก็มาครั้งแรกเหมือนกันเหรอ น่าจะเป็นน้ำขังไว้นะ ต้นกล้า ต้นกล้า
เราไม่ไปฟังนู้นอีกค่ะ
นี่
เอ้ย
ดูดิ
เราไปข้างนอก
ลมเนี่ยพัดแรงมากเลยนะ
เดี๋ยวก็ไม่รู้
อะไรนะ มีอะไรบ้าง
ไม่มีนะ มีติดกระดาน
ไปลงมาด้านล่างไป ไปต้นกล้าไป เฮ้ย มีอะไรวะต้นกล้า มีอะไรไหม เฮ้ย เหมือนจะได้ยินเสียงนะเมื่อกี้เนี่ยต้นกล้าได้ยินเสียงไหม เฮ้ยต้นกล้ามานี่ เฮ้ย ต้นกล้าถือดิต้นกล้าถือดิ เฮ้ย ตัวอะไรวะเฮ้ย อะไร เฮ้ย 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 ตัวอะไรวะเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยตัวอะไรเฮ้ย ทำนี้ทำนี้ ได้ เฮ้ยเดี๋ยว มันวิ่งหนีไปทางไหนไม่รู้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้ว ถึงกันถึงกันเฮ้ย เฮ้ย ถึงกันเดินไปเลย ถึงกันถึงกันมานี่มานี่ อยู่ไกลพี่อยู่ไกลพี่นี่ โหเมื่อกี้มันวิ่งไวมากนะอยู่วิ่งขึ้นมาข้างบนเลยนะ เดี๋ยวเดินข้างพี่เดินข้างพี่นี่มา เมื่อกี้เนี่ยมันน่าจะออกมาจากรูตรงนี้แหละ มันวิ่งขึ้นมาไวมากเลยเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้มันโยนอะไรไม่รู้ในบ้านเนี่ยน่าจะโอ้โหอิฐนี่แน่เลยนะเมื่อกี้เนี่ยขึ้นมาเนี่ยไม่มีนะ แล้วก็โอ้โหดูดิ มันปลาอะไรใส่ เฮ้ยเฮ้ยต้นกล้ามานี่ต้นกล้ามา ถือ เฮ้ย ไปเฮ้ยเฮ้ย เอามาเฮ้ย กลับมานี่กลับมานี่ เฮ้ย ดีนะผมมีหนังสติ๊กนะมันไม่กล้าเข้ามาใกล้นะเฮ้ย ต้นกล้าถือดิ เฮ้ย ไปก็ไปเลยใช่ใช่ โอ้โห ไปต้นกล้าไปกันไป โอ้ ผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้เลยนะที่แดงเนี่ยได้บอกไว้นะ โอ้ ผมว่าเนี่ย เฮี้ยนมากเลยเมื่อกี้เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นตัวเนี้ยที่แดงเนี่ยได้บอกผมไม่แน่ใจนะว่ามันคือตัวอะไรนะเพราะว่าครั้งแรกที่ผมเนี่ยมาที่นี่เหมือนกันนะ ต้นกล้ากลัวไหม ต้นกล้ากลัวเปล่า ต้นกล้าไม่กลัวเหรอ โห ผมก็ไม่อยากเข้าใกล้มันมากนะผมกลัวเนี่ยผม จะไม่เจอน้องต้นกล้านะไม่อยากจะวิ่งตามมันเยอะนะเพราะว่ามากันสองคนนะผมก็ พยายามแบบ อยู่ใกล้ๆน้องต้นกล้าไว้นะ เดี๋ยวเนี่ยก็เอากลับไปเจอกันที่ด้านนอกเลยดีกว่านะ ผมเนี่ยรอบหน้าเนี่ยคงจะให้ แดงเนี่ย มาด้วยนะ น่าจะชวนให้แดงเนี่ยมาจัดการมันเลยดีกว่านะเพราะว่า เฮี้ยนเหมือนกันนะผมว่าเนี่ย แดงบอกแดงก็ไม่ได้มาเจอมันนานแล้วนะ โหแต่ว่าแดงบอกว่าเนี่ยมาลองดูนะเจอแน่นอนนะตรงนี้ เจอจริงๆด้วยนะ โอเคไปเจอกันด้านนอกเลยดีกว่าไป ก็โอเคครับพี่ FC ตอนเนี้ยผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยก็ได้เดินออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้วนะ ก็ผมเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าไปไล่ตามมันนะใกล้ๆนะเพราะว่าผมกลัวเนี่ย น้องต้นกล้าเนี่ยจะตามไม่ทันนะ แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ย กลัวมันจะจับน้องต้นกล้าไปได้นะไม่ผมก็ รู้งี้ไม่น่าพาน้องต้นกล้ามาดีกว่านะเพราะถ้าไปมาเดี่ยวเนี่ยน่าจะได้จับมันได้หรือไม่ก็ได้สู้กับมัน จังๆเลยนะ โอเคตอนนี้พวกเราสองคนเนี่ยก็น่าจะรีบกลับไป หาแดงก่อนดีกว่านะ กลับไปบอกแดงกันเลยว่า โหผมเนี่ยเจอตัวมันจริงนะ ก็ครั้งแรกที่ผมเนี่ยได้มาที่นี่เหมือนกันนะ โอเค ก็ ผมเนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะพี่ซีนะก็ฝาก
กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้เราด้วยนะครับ
โอเคครับไป